ค่ะวันนี้เนี่ยท่านนายกก็ได้มีการลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายที่อยุธยาด้วยนะคะรวมถึงที่ปทุมธานีด้วยนะคะเดี๋ยวไปติดตามรายงานสดจากพื้นที่ปทุมธานีกับคุณนพจรสใจเกษมกันค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดปทุมธานีที่นี่ก็ยังคงมีแนวโน้มว่าอาจจะรุนแรงมากขึ้นแล้วก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและมีแนวโน้มว่าอาจจะทะลักไปถึงที่กรุงเทพมหานครได้ครับทำให้วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีต้องเดินทางลงมาตรวจดูสภาพความเป็นจริงสภาพน้ำท่วมในพื้นที่ด้วยตัวเองครับ จุดแรกที่ไปก็คือที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรและวัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางต่อมาที่จังหวัดปทุมธานีเพื่อตรวจดูสถานการณ์น้ำและมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยที่ชุมชนบ้านงิ้วและวัดสวนมะม่วงอำเภอสามโคกโดยท่านนายกครับได้แสดงความเป็นห่วงถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและระดมกำลังทุกหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องซึ่งขณะนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นในหลายพื้นที่จึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดหากเดือดร้อนก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลาครับซึ่งในส่วนของรัฐบาลนั้นก็จะมีมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมเข้าไปในทุกพื้นที่อีกเพราะว่าสถานการณ์ปีนี้ถือว่าหนักเป็นพิเศษครับ